บัดนี้เป็นครั้งที่22ตรงกับวันที่1ธันวาคม2568ข้าพเจ้านายมารุษแสนสุขขอเปล่งวาจาสาธยายาพุทธมณถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทละเจ้าองค์หลวงปู่สํมเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทว,วดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนานในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรันาตนตตยครูบาอาจารย์และเทพเทว,วดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแกร่การสวดสาธมนแก่การสวดสาธยายมนต่อไป <c oughs> <c oughs> บทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจาักกวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมรรมมุนิราชาสัสสุนันตุสักขโมคะทังสักเคกาเมเจรูปเปกิเลสิครัตตเตจันตริเขวิมาเน ทีเปราเทาจะคาเมตารุวนาคาหะเนเคหวะวัทุ่งเห็เคเตคุม,มาจะยันตุเทวะฉลทะละวิสมัยยักข,ขันทัพนาคาติดท,ท่านตาสันติเกยังมุณีอัละวะตะนังสาวทวเมสุนันทุธรรม,มสุวนาการุอัยัมภะทันตาธรรม,มสุวนการุอัยัมภะทันตาธรรม,มสุวนการุอัยยัมภะทันตา บทสวดนมัสการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวะรัง เอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธานาติเมสาระหนังอัญญังรมโมเมสาระหนังวังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธานาติเมสาระหนังอัญญสังโฆเมสาระหนังวังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธาบทสด์มหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานีนาำปุเรตวานิมิสภภาพปตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัตเชนะมาหุโตสัพุปัตถวามหากาลุนิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปานะมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเชนะมาหุโตสัพุปัตถวามหากาลุนิโกนาโถสุขายสัพพปานินางปุเรตวาปานะมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเชนะมาหุโตสัพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมสตังเอกังสมัยยังพะขวาวสกเกสุวิหารติกะปิละวะัตุสมิมหาวาเนมหาตาพิขูสังเขนัสัตถิงปัญจมัตเตหิพิขูสตเตหิสพเพเหวะอนัตเตหิท,าท,าทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยผูเยนสัสน,นิปติตาหนติภะควันตังทัสนายพิขูสังขันจะอัทธโคจะตุนังสุทธาวสกายิกานางเทวานัง เอตตาทหงสีออยังโคภะควาสเกสุวิหาะติกะปิละวัตถุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสสะเทีมปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวาอาหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยบุเยนะสนิปปติตาหุติภะควันตังทัศนายะภิกขุสังคันจะยานุณะมยาปิเยนะภะควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวะภะควโตสันติเกปเจกะคาถาปาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยธาปินามะภะลวาปุริโสสัมมัญจิตตังวา พาหังภสษาเลยที่ภสะาิตังวาพาหังสมินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสโสเทเวสุอันตารหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสัมมโยปวันสังมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมวสัมภิทธะจิตาเยวะปราชิตาสังคันติ อภตโอปราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังค่าทังอภาสิตัตระพิกวะสมมาตหังสุจิตังอัตโนุชุกรรมักลงสุสาริวเนตานิขเหตว่าอินทิยานิรักขปิปันทิตาติอัตโอปราเทวตาภควาโตสันติเกอิมังค่าทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะฝลีังอินทั ang, saliva, ีหลังโอหัดจำมะเมชาเตจารันติส <pool> ุทธาวิมาราจขูมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควาโตสันติ สันติเกอิมังค่าทังอภัสรีเยเกจิพุทธังสระนังคตาเสนนเตฆมิสสันติอภัยยะูมิงปะหายมานุสังเถหังเถวกายังปริปูเรสันติเตอัะโคพะวาพิกุอาม,มันเตสิเยผูเยนภิกขเวทสัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตาาังทัศนายภิกขุสังคัญจะเยติเตภิกขเวอให้สุงอติตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตัปปะละมาเยวะเทวตา สันนิปติตาเฮสุงเสยยะทัพิไมหังเอตารหิเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควานตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะทัพิไมหังเอตารหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิขิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสุกังมานสิกโลทะ อาเสสัมิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภะคะวาโตปจัตเซสซุ่มภควาเอตัตะโวจะสิโลกามนุษกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัชรีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทาตมนิสาสุธาวิปัสันนัมนาวิลาภโยปัญจสเตยตวะวเนกปิละวัฒเวตโตอมันตยิสัทธาสวะเกสสเนลเตเทวกายาอภิคันตาเดวิชนาทภิกขโวเตจะอัตตปะกมลุงสุตวะพุทธัสสะสนางวิ te sampa tu ra hu ya nang amun sa na tha sanang ape ke satama ta kung sa hasang atha sataling satang e sa hasanang amun sa na mata sung ape ke nan ta mata kung ti sa sapha uta ahung tan ja saphang abhinya nya wa wa kitwana cha to amata hi sa tha sa wa ke sa sanela te thewa kaya abhikanta te visana tha phi khawo ye wo hang ke ta ji samikhela hi anupupaso สัตตสหัสยาคขาภุมากาปิละวัตวาอิิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนวัทมานาวภิกกมรมภิกขุนังสมิเติงว่านางฉาสหัสาเฮมวัตายาคานันตะวันทีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนวัทมานาอภิกกมรมภิกขุนังสมิเติงว่านางสาตตาขิลาติสหัสยาคานันตะวันทีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโน โมทมานาอภิกรมุงคภิกขุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสละสสะหัสายังฆาณานตะวันนิโนอิทิมันโตเจติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรมุงคภิกขุนางสมิติงวะนางเวสานิตาปัญจสตายังฆาณานตะวันนิโนอิทิมันโตเจติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรมุงคภิกขุนางสมิติงวะนางกุมภิโลราชักให้โกเวปุลัสสานิเวสนังพยโยนางสะตัสะหัสังยังฆาณังปิยิรูปปาสติกุมภิโลราชากใหอโกโสปะฆาสสมิติงวะนัง ผู้ริมันจัทีสังราชาทัตตะลโตปัสสะสติคันทภานังอธิปติมหาราชายะสัสิโสอุตตปิตัสสะผ่าวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโบธรรมานะอภิกรรมุงพิกขุนังสมิติงวังทักขีนจัตที่สังราชาวิลุนโหตปัสสะสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัสิโสอุตตปิตัสสะผ่าวอินทนามามหาภรา อิทธิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกรรมมุงภิกขุนังสมิติมุณังปัจฉิมัจัติสังราชาวิรูปะโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทะนาม้ามหาลาอิทธิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกรรมมุงภิกขุนังสมิติมุณังอุตตะรันจัติสังราชากุเวโรตปัสสะสติยากฆานังอธิปติมหาราชยัสสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทะนาม้ามหาลาอิทธิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยัสสส โมดธรรมะอภิกรรมองคภกุนางสมิติมานางโปลิมาทิสังทัตตะลทัทธทักขินเนนะวิลุหะโกปัจชิมเมนะวิลุปะโคกุเวโลอุลตระังทิสังจัตตาโลเตมหาลาชาสมันตาจัตุโลทิสาทัตถะละมานาอัตถังโสวเนกปิละวัตเวเตสังมายาวินโนทัสะอาคูวันจะนิกาสะทา มายากุเกณทุเวกเกณทุวิภูจัวิภูโตสหจันทนโทนโกามเสรโตจากกินุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมันโยจัเทวสุโตจมัตเตลิจิตตเสโนจัคันทพผลนโลราชาชนโนสะโวอาคูปัญจสิคโคเจวติมพหลุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนาคันทพภาสาราชาพิโมธมานาอภิกรรมองคิคุนางสมิติมวนาอัตคูนาภาษานาคาเวสาราสหาตัดชากากรมพระลััตราอาอาคูปายาขาสหญาติพิยมุนาทัตละทัชจอาคูนาคาญาสสิโนเอราวันโน มหานังโคโซปะขะสมิติมวนางเยนะขะราเชสหัสหารันติทิพาธิชาปักิวิสุตตะจัคโคเวหายาสาเตวันมัจจปตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภัยยันตานังขะราชาณมาศิสุปนาโตเขมมัมมักสิพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปบายันตานะคาสุปนาสารนามการสุพุทธังชิตตาวชิระหัตเธนะสมุทังอสุลาสิตาพาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมา อสุลาธานเวคาสะเวปจิตติสุจิตติจะพะลาธนโมจิสหัสตัญจัพลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกกาสัมนายิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปปาขมุงสมโยธานิพัทันเตปิภุนังสมิติงวนาอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทโวเทวาโสโมจะยะสัสสหเมตตากรุณากาจิกาอาคูเทวายัสสิโน ทัศเสตัสทากยัสเพนานตวันิโนอิทิมันโตจติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโอทัมานาอภิกรรมงคิคุนังสมิตตวะนางเวณทูจะเทวาสหะลีจะอสมาจะทเวยมาจันทสุปปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตาสุริยะสุปปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุหนังวาสโวเสทโสโกปะคับปุรินทโททัศเสตัสทากายัสเพนานตวันิโนอิทิมันโตจติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โอตัมมานะพิกามุงพิกคู่นางสมิติติงว่านางอัทคูสหพูเทวเชลมะกิตศิคาลิวะอริทักกาเจโลชาจะอุมะปุพานิพาสีโนวัุนาสหธรรมะเจอาจุตตาจะอเนชกาสุเลยะวิจราอาคูอาคูวาโสวเนสิโนทัศเตเตทัศทะกายาสเพนนะนตวันิโนอิติมันโตเจติมันโตวันนวันโตเสัสิโนโมตัมมานะพิกามุงพิกขุนางสมิติติงว่านาสัมมานามหาสัมมานามนุสสัมานุสุตตมาคิตธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทากูหาตโยเทวายเจจโลหิตตวาสินโนปรารคามหาปรารคาอาคูเทวายาสาสินโนทัศเสตเตัสรากายาสาเพน,านาันตตวนิโนอิทิมันโตเชติมัโตวนวันโต,นนตยะสาสินโนโมทมานาอภิกาวงพิกขุนังสมิเกนวัานางสุกากลุมหาอนุลาอาคูเวคานัสสะสหาโอทาตะไคาหาปามโมคะอาคูเทวาวิจักขนาสถามัตตาหาราชานมิสกาจะยะสาสินโทนทะนัยงอาคาปชนโนโยทิสะอภิวัสตต ทัศเทัสฐากายาสะเพนะนั่นตวันนิโน่เอทิมันโตจชติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกรรมงพิคุนังสมิเตมวนังเคมิยาตุสตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามเสรษาโชตินามาจะอาสวานิมานนัลติโนอาคูอัถาคูปะระนิมิตาทัศเทัสฐากายาสะเพนะนั่นตวันนิโน่เอทิมันโตจชติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โอทัมมานาอภิกรรมปิคุนังสมิติงวะนางสัทเทเทเทวนิกายสาสัพเพนานาตตะวันิโนนามาันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสัสสหปวุทธะชาติมักขิลังโอคตินนมานาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุพรามาปรามาโตจัปุตตาอิทิมาโตสหสันนากุมาโลติโสจัตโสปคัสมิติงวะนางสหัสสภัมโมลกานังมหาพมมารพิตติตรติอุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยะสัตสิโสธาเสถาอิสระอาคุปเจกกะวัสวัตติโนเตสันจะมัชจะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจัสสภะพิกัรเตสินเทยเวนสะพรามเกมาลัสเซนาอภิกรรมิปัสสะกันหัสะมันธิยังเอธะคันหัสทะพันธาทะราเคนะพันธมัตถวสัมันตาปริวาเลทะมาโวมูจิทาโกจินังอิติตะทะมหาเสนโงกันหัเสนงอาเปสจิปานินาตละมาหจัสรังกตวานะเพละวังยธะปวุสโกเมโคธนะนจันโตสวิชโก ตถาสมปัจฏาวติสังกุโตอสยังวเสตันจะสมพังอภิญญายะวะวะกิตวานัจคุมาตถาโตอมันติชนสัทสวะเกสาสเนนเตมารเสนาอภิคันตาเตวิชานาคาภิกขวโรเตจะอัตตปะกมลุงสุตวะพุทธศาสนางวิตราเกหิปักกมุงเนสังโลมันติอินเชยงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตี บสวจุลชัยปรกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะประนารายะปะระเมสุราสิทธิพามาจอิินทาจะจตุโรกาคัมภีรักกาสมุธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิพระวันตุเต ชยยะชัยทะลนิธลนีอุทธิอุทธินธินนทีชัยยะชัยะะคนละตนละนิัสนิไาใสเสนะเมรุราชพนนรชีชัยยะชยะคัมพีละสมพีนาเคทนาคีปีศาจภูตการีชัยยะชยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยะทุนชยยะชยะสิงคีสุทธาธานมุขชาชัยยะชัยยะสิงคีสุ ธาธามุขขาชาชยะชยะวัลุณมุขขาตาชยะชยะจำปาทิณะฆะกุระคันถกชยะชยะคัจฉคนณตุรงสุกรผุชงสีหพยัคขีปาชยะชยะวรุณมุขขายาตาชิตะาชิตาเสนาลีปุณณสุทธินารดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตะเลสะทาสุชยาชยะชยะธรณีสารตินสะทาชยะชยะมังกราลัญญา พระวักเเคชยะชยะวะดุลนยะเคชยะชยะรักษาสุระภูชะเตชาชยะชยะพัมเมนทะคะนาชยะชยะราชาธิราชสัจชัยชยะชยะปทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตปัจเจกะพุทธสาวงชยะชยะมเหสุโรหะโรอฮารินเทวาชยะชยะพัมมาสุระโคชยะชยะนาโควิลุนหะโกวิรูปะโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะรุโนปิจักขิวายโจะ ปาชุนโหกุมาโทาระทัตรัตโกอัฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสินโนสาวกาสภาชัยยะราโมโรภวันตุเตชัยะธโมจะสังโคจะทะสะปาโลจะชัยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยะมังคลัง ชายโยปิพุทธะสิลิมโตโตยังมารัสสะจะปาปิมตโตะปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาภมคณาเมฮิสิโนชายโยปิพุทธะสิริมตโตยังมารัสสะจะปาปิมตโตะปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาอินทคณาเมฮิสิโนชายโยปิพุทธะสิลิมโตโตยังมารัสสะจะปาปิมตโตะปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาเทวคณาเมฮิสิโน ชยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอยังมารสัะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะขนามะเสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอยังมารัสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาณะนาะขนามหเสิโน ชยโยปิพุทธะสัสิลิมโตอายังมาลาสะจปาปิมโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถทาสะพัมมะขนามหิสิโนชยานโตโพธิยามูเรักยานังนันเทวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยาโสชยมังคะเลอปราชิตดัปันลังเกสิเสษปฐวิโปคะเลอภิเสกเสะพุทธานังอคัปตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะลังสุปาภาตังสุงหทิตังสุขโนสุโมหโตจะสยิทังปรามจารีสุภทากินังกายะกามัง วาจากัมมังปทาคิน,น,นังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินัปทาคินา,า,น,านิกัตตวานรลภันตาเทปทาคินเนเตอัฏฐะลัทธสุขิตาวิรุณหาพุทธศาส,าสนาอโรคาสุขิตาโหทะสหัสาเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเท,ทวอสมิงขาเนอธิคตาธีคายุกาสธาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสตานางังรักขันตุจินสสาสนานัง าการจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัายุตะกาเลปวสันตุวัสสังวัสารวะราหะกาโลคาปัจจุปัฏวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะทังังบทศรถมัณยานิยมสุตังเอวเมสุตังเอกังสมัยภัระวาสาวัติยังวิหรติเชตวเนอนาคปินทิกัสสารเมตตระโค พระขวาภพิขุอามันเตสิพิขโวติพระทังเตติเตภิขุพระขวโตปัจจโสสุขขวาเอตัถโวจาอุปาทาวาภิถเวตถาคตังตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานาทิตาวสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมนิยมตาสเพสังฆราอนิจเตตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชิตวะอภิสมตวะอาจิกติเทเสติปัญญเปติ ัตเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกระโดติสเพสังฆาราอนิจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตตาวาสาถาตุธรรมะทิมมตตาธรรมนิยามตาสเพสังฆาราทุคติต่างตถาคโตภิสัมพุทธสติอภิสเมติอภิสัมพุทธจิตวาอาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญเปติปัตเปติวิวัตติวิภัชติอุตานีกโรติสเพสังฆาลาทุคาติอุปาทาวาภิกเขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏิตาวสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเพธรรมานตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธิติอภิสมีติอภิสัมพุทธิจิตวะอภิสมตวะอาจิคเตเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสเพธรรมานตาติ อิทัมโวจพวะพระควาอัตมนาเตภิกูพระควาโตภาสีตังอภิณนุน,นติบทสวดพัทเทกักรตตะคาถาแปลอติตังนานวาขะขเมยาน,นปติกังเคอนาคาตัง บุคคลไม่ควรตามพิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเนื่อทติดมปะฮีนั้นตั้งอัปปตันจะอานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัดถาตัดถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธรรม,มนุพลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนันอย่างแจง่มแจง้งไม่งอนแงน่งคลอนแคลนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตาม อัปปังโกชัญญามะระนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครเราจะรู้ความตายแม่พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมาหาเสนนะมัจจุนาพอการผัดเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตมะตาทิตังตังเวพัเทกะละโตติสันโตอาจิคเตมุนีติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดครานทางกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม่เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวบปัจ,จเจกขณะแปรส,สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมาำนำมามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปส,สัพเพสังขาราทุคขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมาำนำมามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป ัพเพธรรมะนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา,าทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวงงังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนวัสังวยาไม่ได้ตับพังเราจะพึงตายเป็นแท้วัละนะปริโยสานางังมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะหนเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครันปาสจักวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะดิงข้างลังอีวาประดุดดังวา่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รักทั้งหาประโยชน์ไม่ได้ อน,นิจจาวัตส,าาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงโนอุปาทวญาธรรมิโนความมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุจันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังหูปะสมโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มเมลิงสุจะเมลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวะหังมมลิสามิ ราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมนาทิเมเอัะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายยาตาย่างกินจิยังกินจิกุสลังกามังสะเพหิพระเตยหยิกตังปุญญโนอนุโมทันโตสุนันตุพรโตเยเทวะอัสามิงทาเนอธิขตาทีขายุกาสัทธาหุตุตสุกิตาหุตุทุกขปะปมุญจันโต มาาตปิตาสุกิตาหุนโตทุกข์บะมุนจันโตสัพเพยาติกาสุกิตาหุนโตทุกข์บะมุนจันโตสัพเพยาติกาสุกิตาหุนโตทุกข์บะมุนจันโตสัพเพปิสาสัพเพยาคัสัพเพเปตาสุกิตาหุนโตทุกข์บะมุนจันโตสัพเพอาริอาจาริยุปัชย์ยาชายะสุกิตาหุนโตทุกข์บะมุนจันโต ส Nacional, ัพเพนักขัตตาสุขิตาหุตัทุกขะะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตัทุกขะะมุนจันตุสัพเพสามิตสามะตตินังสมิตจันตุโวโสดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตออคติมายะอ uh <umba> ิติภควานะโมโพธิสัตโตออคติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตออคติมายะอิติภควาปติทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารอมสินีทูปเเปะเลโพธิคเลตะหิงตะหิง ตาธรรมทานเนนะพวันตุปูชิตาโสทิ้งกระโนเตทาวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานามนกาจะพิขววสารามิกาทานปฏิอุปาสก,กา ขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปานุภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชาเยปิจะอันธสัมปวาสังเสริชาตาอัตตบวปปาติกานิ้อยากในการทำมั่วพลังปฏิจเตสัพเพปิทูกขศกหลนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัตทลาจะปุขลาสังโฆโหตุสมโคอัถายะจะหิตายะจะอัมเรขาตุสัทธรรมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเเอเริยปอเวติเตปัสโนโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สำม,มาทารังปเวชันโตกาเลเทวบวับสตุอุพิอุธิภาวะายศาตนานังเสมิตังเนตุเมทะนองมาตาปิตาจะอัตระชางังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณรราชานประชงังรักขันตุสัพพาทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพญป,ปัตตาชนิยนพยาสงกับปัตตาจะนิสงก์อหหนตุสเพ,พปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานโมทันตุสัพสัมปติสิทธยาทานังทันตุสัตายาสีหลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาห้วนตุขจันตุเทวตาขตาสุมังคนคาถาหวนตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสโสที่ห้วนตุนิลานตลังหตุสัพพังสุมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสโสที่ห้วนตุนิลานตลัง โหตุสพังสุมังขลังรักขันตุสสพพเทวตาสัพสังคานุภาเวนโสตที่โหตุนิลานตะลังสพเพพุทธาพระลัตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจตเตชชนาระขั้งผันธามิสัพโซสสพเพพุทธาพระลัตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจตเตชชนาระขังผันธามิสัพโสสสพเพพุทธาพระลัตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชชนาระขังผันธามิสัพโซ สัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีณาระคังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลเทพข้าพเจ้าได้สวดสายายพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเดนานาเจ็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาคาลัยขออาน,นิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภยัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพ เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคาสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายู้ไดอนนโมธนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาเจ้าเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งอมลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและฤทธ,ธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุ